Cada día
ในแต่ละวัน มีคำว่าไม่
crece más en todo el mundo
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อโทษประหาร
no
ชีวิตทั่วโลก
a la pena de muerte.
สำหรับพระศาสนจักรนี่เป็นสัญญาณแห่งความหวัง
Desde el
จากมุมมองทางกฎหมาย
jurídico
ก็ไม่จำเป็น
necesaria.
สังคมสามารถปราบปรามอาชญากรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ
El crimen sin
โดยไม่กีดกันผู้กระทำความผิดถึงความเป็นไปได้ที่จะไถ่ตัวเอง
quitar definitivamente posibilidad de redimirse.
ในทุกการตัดสินทางกฎหมายจะต้องมี
Toda condena debe haber
ช่องทางแห่งความหวังเสมอ
esperanza. La
การลงโทษประหารชีวิตไม่ได้ให้ความยุติธรรมแก่เหยื่อ
no
แต่เป็นการกระตุ้นให้เกิดการแก้แค้น และป้องกันความเป็นไปได้ที่จะทำลายความยุติธรรมที่อาจเกิดขึ้นได้
y evita
นอกจากนี้โทษประหารชีวิตเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในทางศีลธรรม
Destruye
เพราะโทษประหารชีวิตเป็นการทำลายชีวิตซึ่งเป็นของขวัญสำคัญที่สุดที่เราได้รับ
más importante que hemos
อย่าลืมว่าคนคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนกลับและเปลี่ยนแปลงได้จนถึงวินาทีสุดท้าย
momento
และในแง่ของพระวรสารโทษประหารชีวิตเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ พระบัญญัติที่ว่าจงอย่าฆ่าคน
No matarás
หมายถึงทั้งผู้บริสุทธิ์และผู้กระทำผิด
refiere tanto al inocente Por eso
พ่อจึงขอเรียกร้องให้ผู้มีความปรารถนาดีทุกคน
se movilicen
ระดมพล
la abolición
เพื่อยกเลิกโทษประหารชีวิตทั่วโลก
y recemos para que
ให้เราภาวนาขอให้โทษประหารชีวิต
la inviolabilidad
ซึ่งทำร้ายศักดิ์ศรีมนุษย์
de la persona
ถูกยกเลิกอย่างถูกกฎหมาย
en las leyes de todos los países del mundo.
ในทุกประเทศ